เอาคุณผู้ชมค่ะนี่ดีกว่านะคะ พูดถึงขอร้องเพลงหน่อยได้ไหมวันนี้ยังไม่ได้ร้องเพลงเลย ความโสดประมาณกระปิดกระปอยกระปิดกระปอยกระปิดกระปอยปอยเออซอกแซกวันนี้คุณผู้ชมค่ะพาคุณผู้ชมไปชิมไปลิ้มลองอาหารใต้แถวถนนพระสุเมรุคุณผู้ชมค่ะ เจ้าของใจหล่อเนี่ยใจดีนะ แถมโสดอีกด้วยค่ะ ว่าจะแซ่บขนาดไหนเอาคุณผู้ชม ไปชมกับช่วงซอกแซกบันเทิง
ความโสดประมาณกระปิดกระปอยกระปิดกระปอยกระปิดกระปอยอ้ายฝนตกอีกแล้วเนี่ยไหนอ่ะเขาบอกว่าย่านเนี่ยแถวเนี้ยถนนพระสุเมรุเนี่ยเขามีร้านอาหารใต้ที่แบบว่าเลอรสอร่อยมากแหล่งที่เช็คอินของคนเจนซียุคนี้
ป้าป้า
ป้าป้าป้าอุ้ยร้านปอ
ร้านผมเองครับปอนนครับ
เข้าไปข้างในได้ไหมคะ
เชิญครับผม
อุ้ยพ่ออยู่ด้วยเหรอคะ
พ่ออยู่ด้วยครับเป็นคนลงมือทำเลยพี่
โอ้ยตายละไปเลยดีกว่าค่ะ
จริงๆรู้จักตึกนี้เพราะว่าคือผมหาเยอะมากแถวนี้แหละแถวริมแม่น้ำแถวอะไรบ้างแล้วมันก็ไม่ได้สักทีก็เลยมาเจอตรงนี้แล้วพอดีรุ่นพี่เขาเป็นเจ้าของ
ค่ะ
แล้วเขาไม่ได้ใช้อะไรแบบเป็นตึกเก่าแบบหลายหลายสิบปีแล้วก็เลยขอพี่เขาว่าเออขอเช่ามาทำได้ไหมแล้วก็ทำใหม่หมดเลยอะไรเงี้ย
เอาละค่ะสิ่งที่รอคอยมาแล้วนั่นก็คือ
อาหารครับนี่คือเซตเมนูขนมจีนสามน้ำยาที่พ่อบอกนะครับ
ค่ะอันนี้คือพ่อแดงทำให้เลย
ใช่ก็จะมีสามน้ำยาจะมีไตปลามีน้ำพริกแล้วก็มีตัวเป็นน้ำยาใต้เป็นกะทิกับปลา
เปิดร้านครั้งนี้เพราะว่างานในวงการมันน้อยไปไหมคะ
เนี่ยเดี๋ยวคนก็หาว่าเราเป็นดาราตกอับอีก
เออมาเปิด
ถามว่าน้อยลงไหมมันก็ต้องยอมรับว่า งานในวงการบันเทิงมันซบเซาจริงร้านอาหารอันเนี้ย ผมตั้งใจเปิดไม่ได้เกี่ยวกับว่า
งานน้อย
งานน้อย
คือก่อนหน้านี้เราตั้งใจ
เราอยากทำของเราจริงๆด้วย แล้วมันมาประจวบเหมาะกับช่วงที่แบบเออเรามีเวลามากขึ้น
ค่ะ
มาโฟกัสตรงนี้ได้มากขึ้นมันก็เลยรู้สึกว่าเออ มันก็ถือว่าเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่เรา เพิ่มเติม
แล้วใครดูแลหัวใจบ้างยังคะ
ไม่มีเลยครับดูแลหัวใจตัวเอง
เอาแล้วถ้าไม่ใช่แจ็คกี้เป็นคนอื่นได้ไหมคะ
เป็นคนอื่นได้ไหมเหรอ
หมายถึงว่าสาวคนอื่นไงก็ปอเขาโสดมาตั้งนานแล้วอะ
ตอนนี้ยังนะ
หรอไม่มีคนมาคุยเลยเหรอคะ
ไม่มีเพราะว่าเราไม่ไม่ไม่ได้หาเลยครับมันกลายเป็น happy ที่อยู่คนเดียวได้อะพี่แจ๊คตื่นมาจะทำอะไรจะกลับกี่โมงไม่ต้องรายงานใคร มีเวลาอยากไปเที่ยวกับเพื่อนไปอยากไปต่างประเทศตอนไหนไปอยากกินเหล้ากับใครไปอยากแบบเนี้ยมันแบบโหโคตรมันเลยอะ
โอ้โหเรียกว่าลาปากเอ้ยไม่ใช่
ครับผม
เรียกว่าสมคำล่ำลือจริงๆนะครับไหนๆเราเป็นเจ้าของร้าน
ครับ
แล้วเราเป็นเจ้าของสโลแกนเอวพริ้วมากอยากให้แบบว่าเต้นเรียกลูกค้าหน่อย
ได้เลยขอต้อนรับสู่ร้านอรรณพครับผมมาทานอาหารกันได้ครับความโสดประมาณกับปอยกับกับปอยกับติดกับปอยปอยปอยโสดกิ๊กเป็นร้อยเป็นร้อยกิ๊กเป็นสองร้อย
ไปค่ะไปชิมแน่นอนไปเยี่ยมน้องบ่าวแน่นอน
นี่ยังไม่ทันถึงร้านเลยได้กินสำเนียงทองแดง
นะแน่นอน
อุดหนุนกันได้ร้านของปออรรณพนะคะ
ค่ะ